ดันมาเย็บข้างนอกมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้
ไอ้แกนเนี่ยมันก็เอียงไปทางนี้แล้วด้วย
อืม
นี่ปีกไปตัดมาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันตัดมาแล้วปีกมันโยอ่ะ
พัก1 เดือนเพราะมันเน่าคือตอนสาวๆเนี่ยทำคลินิกเพื่อนพี่สาวแล้วก็ไปแก้ที่ อันนั้นทำออกมา
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ไปแก้ที่อีกที่หนึ่ง ก็ทำออกมาสวยแต่ทีนี้ด้วยความที่อยากจะมีหยดน้ำก็ฉีกปลายจมูกแล้วมันใสใสก็ไปเจอกระเทย เอ่ยชื่อได้ไหมคะ
คนหนึ่ง ไม่เป็นไรครับข้ามไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะก็พาไปทำที่คอนโดเขาที่เอก
ทำที่คอนโด
ทำที่คอนโดเขา
ครับ
คอนโดนี่หมายความว่า
ก็เจ็ด ชื่อเอ่ยได้ไหมคะ
ไม่เอ่ยชื่อเลย
ไม่เอ่ยดีกว่า
คอนโดเขาเจ็ดรอบเขางัด7 รอบ
ฮะ
ฮะ
7 รอบ
7 รอบ
ทำคอนโดทำจมูกที่คอนโด7 รอบ
7 รอบ
ไม่แล้วพี่ไปคอนโดนี่มันไม่ใช่หมอแล้วอ่ะมัน
ไม่เขาบอกเขาเป็นหมอ
ไม่แล้วพี่เข้าไปในคอนโดมันไม่มีห้องตรวจ
คือมีช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าเขาเป็นคนแนะนำละพาเราไปเราก็
อ๋อเหรอ
จ่ายไปจำนวนเงินไปแค่7,000
7,000ทำ7ครั้ง
7,000งัดเข้างัดออกคือรอบแรกทำออกมาสวยแต่ด้วยรูจมูกข้างนี้เขาเย็บไม่สนิท
ว้า
เขาเย็บไม่สนิทเขาก็เรียกเข้าไปแล้วแทนที่เขา ก็ดันแบบว่า ดันมาเย็บข้างนอกมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้
ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
เขารูเลยเบี้ยวหมดเลย
ใช่ค่ะ
โงเ่เฮงเสียหมดแล้ว
อืม
เนาะ ทีนี้เราก็ เนี่ยอย่างข้างเนี้ยรูข้างเนี้ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์เนาะแต่รูข้างเนี้ยมันล้างอ่ะ
เกิดจากการเย็บเหรออาจารย์
มัน ไอ้แกนเนี่ยมันก็เอียงไปทางนี้แล้วด้วย
อืม
นี่ปีกไปตัดมาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันตัดมาแล้วปีกมันโยอ่ะเนี่ยแกนมันจะ อันนี้เขาเรียกว่าเสา กระโดงกลางหรือว่าผนังกั้นจมูกอยู่ในนี้เนาะ ตรงนี้เราก็ จะเห็นได้ว่ามันเอียงเพราะรูเนี่ยมันล้างกันไปหมดพังผืดมันเกาะไปหมดเลย
อืม
แต่นี่พี่ทำทั้งหมด12 13 ครั้ง
จ้า
แล้วก็มีฉีดอะไรเข้าไปด้วยนะ
ฉีดตอนนั้นไปฉีดอะไรไม่รู้ฟิลเลอร์แล้วหมอเถื่อนนั่นแหละเขาก็ขูดให้
ทีนี้พี่เล่าให้ฟังหน่อยที่หมอเถื่อนตั้ง10ตั้ง 7-8 ครั้งพี่
เจ็ดเจ็ดรอบแล้วเขาก็พัก1 เดือนเพราะมันเน่าพอเน่าแล้วเขาก็ยอมแพ้เขาก็พาไปทำที่ซอยเพชรบุรีซอย 7 สองรอบ รอบแรกก็เตี้ยรอบที่สองก็คือได้อันนี้มา
หันดูตรงนี้เนี่ยตรงนี้ปลายมันก็แหลมใกล้จะมีปัญหาแล้วเนาะ ทีนี้เราก็คิดว่าไอ้เรื่องของทำจมูกทีละเป็นสิบสิบครั้งเนี่ยมันไม่ใช่อะทำจมูกเนี่ยอย่างมากก็ครั้งสองครั้งก็น่าจะพออย่าไปเปลี่ยนมันบ่อยนะครับ
อืมค่ะ
ในลักษณะอย่างนี้ มันผ่านมากี่ปีนะพี่เหตุการณ์อย่างเงี้ย
อ๋อ หญิงไม่แน่ใจน่าจะ7-8นะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกตั้งแต่ครั้งแรกเลยอ่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกสาวๆเลยเหรอคะโหอายุ18
โอ
18 ปีนี้
นู่น
้
เท่าไหร่ครับ
18 18 48
48
20เอ้ย30
30ทีนี้มัน ปัญหาก็คือว่าตอนที่พี่เดินเข้าไปในคอนโดแล้วเป็นหมอเถื่อนเนี่ย พี่ไม่เฉลียวใจเลยว่าเขาไม่ใช่หมออ่ะ
อืม
ก็คนที่เขาเอารูปโปรไฟล์ให้ดูเพื่อนเขาอะแล้วตัวเขาก็สวยไงฮะ ตัวคนมาไปเนี่ยเขาทำจมูกสวยดึงหน้าสวยเป๊ะหมดทุกอย่างเราก็เชื่อเดินตามเขาเข้าไป
คือปัจจุบันเนี้ยมันระบบของ เขาเรียกว่าระบบนายหน้าเนาะแล้ว
ค่ะ
ก็ระบบ ตั้งตัวเป็น ผู้หาเคสส่งเนี่ยหรือว่าจะมีเป็นเว็บไซต์
ค่ะ
ในการเขาเรียกเว็บเสริมสวยอะหรือว่าเว็บสวยงามเว็บผู้หญิงเว็บ
ค่ะ
beauty ทั้งหลายเนี่ยมันก็
ค่ะ
กลายเป็นเว็บที่รวมเขาเรียกรวมนะรวมคนที่สนใจ
ค่ะ
มาคุยกันแต่ว่ามันไม่มีองค์ความรู้
ค่ะ
แต่นี่สิ่งที่เรากำลังคุยอยู่กับพี่เนี่ยมันเป็นองค์ความรู้
ค่ะ
นะครับแล้วเราไม่ได้ว่าหมอคนไหนอะแต่ว่าเรา ตำหนิแค่หมอเถื่อนซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ว่า คนไม่รู้
ค่ะ
นะว่าจะดูตรงไหน แล้วก็ไม่สังเกตด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่กว่าจะรู้มันก็จมูกเสียไปแล้วปัจจุบันนี้มันก็ยังมีหมอเถื่อนเยอะแยะเลยนะ
ใช่
แล้วก็ คนที่ทำตั้งตัวเป็นนายหน้าก็เยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็อยากจะแนะนำว่า คนไข้จะต้องเรียนรู้
ค่ะ
นะหาข้อมูลเอาเองก็ไม่ต้องเอาจากที่ไหนจากในโซเชียล
เรา
นี่แหละมันจะมีแต่ว่ามันต้องค่อยๆขุดเข้าไปลึกหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ก็ค่อยคุยเข้าไปมันต้องไปเจอ ส่วนใหญ่จะเห็นฉาบฉวยโอ้ยสวยสวยสวยโอ้ยตามตามตามกันไปเลยอย่างเงี้ยซึ่ง่
ใช
อันนี้จะเป็นเรื่องของกระแสพอเสร็จแล้วเสียขึ้นมามันก็
ค่ะ
แก้ยากเรื่องจมูกแก้ยากแต่นี่ก็เราก็จะแนะนำให้แก้โดยหมอ ผู้เชี่ยวชาญเป็นหมอหูคอจมูกนะครับซึ่ง ท่านเป็นอาจารย์ทางด้าน จมูกโดยตรงแล้วก็ ท่านไปต่อวิชาเรื่องเกี่ยวกับศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแล้วตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ก็คงจะแก้ให้ได้แต่นี้วิธีแก้ก็คือเราจะต้อง จัดเนี่ยให้ปลายนี่กลับเข้ามาที่เดิมแล้วก็รูต้องทำให้มันใกล้เคียงกัน นะครับแล้วไอ้เสากระโดงเนี่ยต้องไม่โย ส่วน การวัสดุที่จะใช้เนี่ยอาจจะต้อง เปลี่ยนเป็นซิลิโคนบ้างใช้ซิลิโคนบ้างแล้วก็อาจจะใช้ เยื่อเทียมบ้างหรือใช้ไขมันบ้างเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมัน หลีกเลี่ยงในการที่จะใช้สิ่งแปลกปลอมซิลิโคนถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม นะครับไขมันตัวเองเป็นสิ่งที่ ของตัวเองแล้วก็ดีที่สุดหรืออาจจะใช้กระดูกอ่อนหรือจะใช้กระดูกซี่โครงหรือจะใช้หลังหู หรือจะเอาเนื้อเยื่อสังเคราะห์ที่มันใกล้เคียงกับเนื้อเยื่อของคนปกติเราเรียกว่าเนื้อเยื่อเทียม นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวในกรณีของพี่เนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์ ฝากมาให้ท่านทั้งหลายที่เข้ามาชมในวันนี้ ได้เรียนรู้ว่าการทำจมูกนั้น อย่า ทำหลายครั้งแล้วก็อย่าไปเปลี่ยน หลายๆครั้งตามแฟชั่นคือมันพังอาจจะพังอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีพังตลอดเวลา บังเอิญว่า เรามี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูคอจมูกมาคอยดูแลรักษาให้หน้าตาพี่เป็นคนสวยเนาะสวยมากเลย แต่ต้อง ขอบคุณที่พี่ ให้ความรู้นะกับประชาชน ครับต้องขอบคุณเนาะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ